สำหรับคนที่อยากจะเห็นหน้าตาตัวจริงของ Sony Xperia 1 Mark III กับ Xperia 10 Mark III มาดูที่นี่เลย สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสือเสือนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Sony นะครับเจ้า Sony Xperia 1 Mark III เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งสำหรับคนที่เป็นแฟนๆของ Sony เองนะครับก็จะรู้ว่าปกติ Sony เองเนี่ยจะเปิดตัวมือถือของตัวเองเนี่ยในช่วงเดือนนี้เลยก็คือเดือนเมษายนนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเรารู้วันเปิดตัวของ Sony Xperia 1 Mark III กับ Sony Xperia 10 Mark III เนี่ย มาแล้วนะครับซึ่งเขาจะเปิดตัวจริงๆเนี่ยในวันที่ 14 เมษายนนี้นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมมี ข่าวดีนะครับก็คือเป็น leak หน้าตาตัวจริงนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทางเว็บไซต์ Olixa นะครับ Olixa เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ผลิตนะครับหรือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตเคสหรือว่า accessory ให้กับมือถือสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการโพสต์นะครับเคส หน้าตาของมันเองเนี่ยเป็น Official Release นะครับซึ่งตรง กับทาง render ของคุณสตีฟนะครับของ คุณสตีฟเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณสตีฟเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเว็บไซต์ของ OnLeak นะครับเขาก็มีการทำภาพ render มาซึ่งสอดคล้องเป็นเคสหน้าตาเนี่ยแบบเดียวกันเลย ส่วนเจ้าเคสใสตรงนี้เนี่ยนะครับราคาเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ270 บาทนะครับหรือว่า 9 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยสิ่งที่เราสามารถคาดหวังได้จากเจ้าตัว render หรือว่าเคสที่หลุดมาเนี่ยครับทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัว Sony Xperia 1 Mark 3 เนี่ยตัวนี้เนี่ยแน่นอนมี Headphone Jack ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยต้องการมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่สายซูมทุกคนเนี่ยชอบเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เราเห็นในรูปเนี่ยตัวนี้เนี่ยมีเลนส์ periscope ติดมาให้เราด้วยนะครับแล้วอย่าลืมว่า ถ้าเกิดว่าพูดถึง Sony เนี่ยจะต้องพูดถึงตัว Zeiss Optics นะครับหรือว่าเลนส์ของ Carl Zeiss นั่นเอง ทำไมผมถึงบอกว่ามันละเอียดมากนะครับเพราะว่าทาง Olixa เนี่ยเขาก็มีการผลิตเจ้าตัวเคสหนังนะครับสุดไฮโซเนี่ยให้กับเจ้าตัวมือถือพวกนี้ด้วยนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25.99 เหรียญ US ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 750 บาทไทยนะครับ ซึ่งเป็นเคสที่คุณภาพดีเป็นเคสหนังด้วยนะครับ จากภาพพวกนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้ว่าสเปคของมือถือ Sony นะครับ ทั้ง Xperia 1 Mark 3 แล้วก็ Xperia 10 Mark 3 เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะมาเริ่มที่เจ้าตัว Sony Xperia 1 Mark 3 เลยตัวนี้เนี่ยแน่นอนมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 นะครับ หน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ ส่วนเหมือนเดิมเลยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ 4K เป็น OLED Display นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับ RAM เนี่ยให้เรามี choice ให้เราเลือกเนี่ยมี 12 กิกกับ 16 กิกะไบต์นะครับ ส่วนความจุเนี่ยให้มาสูงสุดอยู่ที่ 512 กิกะไบต์เลยทีเดียว แบตเตอรี่ ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมาก ๆ ให้เรามาถึง 5,000 mAh นะครับ มาพร้อมกับ Fast Charge เนี่ย 65 วัตต์ Fast Charging เลยทีเดียว และอย่างที่ผมบอกเนี่ยยังมีเลนส์ Periscope นะครับ ซูมได้ถึง 60x แบบไม่เสียคุณภาพ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกจะต้องรอการ confirm จากทาง Sony อีกทีหนึ่งในเรื่องของเลนส์ซูม แล้วก็ในเรื่องของเลนส์หลักนะครับ ก็ยังมีการพัฒนามากขึ้นตอนนี้เนี่ยเป็น 64 ล้านเมกะพิกเซล ส่วนเจ้าตัวเลนส์ Periscope ที่ผมพูดถึงเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ซึ่งขึ้นมาพอๆกับเจ้าตัว Huawei Mate 40 Pro ที่ผมใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนสนใจกันมากนะครับ เริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินไทยเลยนะครับ ผมจะไม่ตีเป็นเงิน US แล้วนะครับ ตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ทะลุ 40,000 ไปเรียบร้อยแล้วประมาณ 41,100 บาทนะครับ ในราคาที่เปิดขายที่อเมริกานะครับ ส่วนในสเปคของ Sony Xperia 10 Mark 3 เนี่ย ผมคิดว่าทุกคนนี่ก็น่าสนใจเจ้าตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าราคาน่าจะน่ารักมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยใส่ชิป Snapdragon 690 มานะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ 12 ล้านเมกะพิกเซล ด้านหลังเนี่ยมีเลนส์มาให้เราถึง 3 ตัวด้วยกัน 3 ตัวด้วยกันนะครับพี่น้อง แล้วก็ส่วนกล้องเนี่ยกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 8 ล้านเมกะพิกเซลเหมือนเดิม แล้วก็ขนาดของหน้าจอนี้ค่อนข้างที่จะพกง่ายนะครับ อยู่ที่ 6 นิ้วเท่านั้นเองนะครับ ทุกคนคิดว่า 2 ตัวนี้เนี่ยตัวไหนน่าสนใจมากกว่ากันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลของผมถ้าเกิดว่าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสือเธอเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe
Helele, helele. Helele, helele.